สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้าอิง Channel ในช่วง DIY by น้าอิงค่ะ ในคลิปนี้น้าอิงจะมาถักสายคล้องหน้ากากอนามัยในแบบที่สี่ ซึ่งเป็นแบบที่ง่ายลายถักดอกไม้เล็กๆ สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องน้าอิง Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าอิงในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ หน้ากากอนามัยที่น้าอิงได้ถักไปก็คือเป็นหน้ากากอนามัยแบบที่สิบห้า วันนี้สายคล้องก็จะเป็นลายเดียวกันกับหน้ากากอนามัยในแบบที่สิบห้านะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์และเริ่มถักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้น้าอิงใช้ไหมคอตตอนซอฟต์นะคะ ขนาดสี่พาย ซึ่งให้ผิวสัมผัสที่นุ่ม ไม่ระคายเคืองเวลาสวมใส่ค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์สามทับศูนย์ เข็มและด้ายสำหรับเย็บกระดุมติดกับตัวชิ้นงาน กระดุมจำนวนสองเม็ดและกรรไกรสำหรับตัดด้ายค่ะ เรามาเริ่มถักไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการถักโซ่ทั้งหมด สามสิบสี่ โซ่ วันนี้น้าอิงใช้เข็มโครเชต์เบอร์สามทับศูนย์นะคะ ถักโซ่ทั้งหมดจำนวน สามสิบสี่ โซ่ค่ะ เมื่อถักโซ่ครบทั้ง สามสิบสี่ โซ่แล้วต่อไปเราจะเริ่มแถวที่หนึ่ง โดยการถักโซ่สองค่ะ เริ่มต้นด้วยแถวที่หนึ่งโดยการถักโซ่สองค่ะ หนึ่ง และโซ่ที่สองค่ะ เมื่อถักโซ่ได้จำนวนสองโซ่แล้วต่อไปเราจะถักเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอหรือ half double crochet หรือสัญลักษณ์ตัว T ลงโซ่ที่สามสิบสี่ หรือข้ามไปทั้งหมดสองโซ่และถักลงในโซ่ที่สามนะคะ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักควักขึ้นมาได้จำนวนสามห่วงแบบนี้นะคะ และถักรวบปลดเหลือจำนวนหนึ่งห่วงค่ะ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักลงหลักถัดไป ควักด้ายขึ้นมาได้จำนวนสามห่วงและปลดรวบเหลือหนึ่งห่วงค่ะ ถักทีหรือเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอหรือ half double crochet ทั้งหมดจำนวนเจ็ดหลักค่ะ โดยวิธีการถักทีนะคะก็คือพันเข็มหนึ่งครั้งนะคะ เริ่มจากการพันเข็มหนึ่งครั้ง ถักลงหลักถัดไปควักขึ้นมาได้ได้จำนวนสามห่วงและถักปลดเหลือหนึ่งห่วงค่ะ ถักทีนะคะหรือเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ พันเข็ม ถักหลักถัดไปควักขึ้นมาได้สามห่วง และปลดรวบเหลือหนึ่งห่วง เมื่อเราถักมาได้ครบนะคะ ทั้งเจ็ดหลักแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มถักลายโดยการถักล็อกหนึ่งครั้ง ที่หลักที่เจ็ดแบบนี้นะคะ ถักล็อกนะคะ ในลักษณะเป็นการถักโซ่นะคะ แบบนี้ค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ ถักล็อกหนึ่งครั้ง และจะเกิดช่องตรงกลางนะคะ ระหว่างล็อกนะคะ ที่เราถักเมื่อสักครู่นะคะ ช่องนี้นะคะ เราจะถักลงไปนะคะ ถักลงนะคะ จิ้มเข็มลงและพันด้ายควักขึ้นมาแบบนี้นะคะ ได้จำนวนสองห่วง ต่อไปนะคะ จะเกี่ยวไหมเส้นที่อยู่เป็นหลักที่เจ็ดนะคะ เส้นแรกนะคะ เกี่ยวลงไปแบบนี้และควักด้ายขึ้นมาได้จำนวนสามห่วงค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเกี่ยวไหมนะคะ ลอดผ่านหลักเดิมนะคะ ก็คือหลักที่เจ็ดแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ถักลงในโซ่ถัดไปนะคะ จิ้มลงแบบนี้แล้วก็ควักไหมขึ้นมานะคะ ได้ทั้งหมดจำนวนห้าห่วงค่ะ และถักในโซ่ถัดไป ควักขึ้นมา จะมีห่วงนะคะ อยู่บนเข็มจำนวนหกห่วงนะคะ และถักรวบแบบนี้นะคะ ดึงผ่านแบบนี้ทั้งหกห่วงออกมาเลยนะคะ เหลือจำนวนหนึ่งห่วง ก็จะเกิดเป็นลวดลายของดอกไม้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราถักล็อกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อถักล็อกแล้วสังเกตนะคะ จะมีรูนะคะ หรือมีช่องตรงกลาง ทำเหมือนเดิมค่ะ แทงเข็มและควักด้ายขึ้นมาค่ะ ได้จำนวนสองห่วง ต่อไปนะคะ ในส่วนนี้จะมีไหมทั้งหมด หกหลักนะคะ เราจะเกี่ยวในหลักแรกนะคะ ก็คือหลักที่หนึ่งที่อยู่นอกสุด และควักไหมขึ้นมาค่ะ ได้จำนวนสามห่วงค่ะ ต่อไปค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ถักลงที่หลักเดิม ควักไหมขึ้นมานะคะ ได้จำนวนสี่ห่วงค่ะ และถักลงในโซ่ถัดไปเลยค่ะ จิ้มควักขึ้นมาได้จำนวนห้าห่วง จิ้มลงหลักถัดไปนะคะ ถักลงหลักถัดไปควักขึ้นมา ได้จำนวนหกห่วง เมื่อได้ครบจำนวนหกห่วงแบบนี้แล้วนะคะ ถักรวบค่ะ ดึงด้ายผ่านทั้งหกห่วงแบบนี้นะคะ และนี่นะคะ ได้ทั้งหมดหกห่วงแล้วนะคะ จากนั้นถักล็อกเหมือนเดิมค่ะ และทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือครั้งที่หนึ่งนะคะ เราจะถักลงที่ล็อกนะคะ ควักด้ายขึ้นมาได้สองหลัก ครั้งที่สองนะคะ เราจะถักลงที่ห่วงตรงนี้นะคะ ที่มีทั้งหมดหกห่วงนะคะ หกห่วงหรือหกหลักนะคะ เราจะถักลงหลักแรกเลยนะคะ และควักขึ้นมานะคะ หลักที่อยู่นอกสุดนะคะ อีกครั้งนะคะ หลักนี้ค่ะ หลักที่อยู่นอกสุดนะคะ อยู่ด้านหน้าสุดเลย ควักขึ้นมาได้สามค่ะ ต่อไปเราจะถักครั้งที่สามนะคะ โดยโดยถักลงหลักเดิม ควักขึ้นมาได้สี่ ต่อไปครั้งที่สี่นะคะ เราจะถักลงที่โซ่ถัดไปค่ะ ควักขึ้นมาได้ห้า และครั้งที่ห้าค่ะ ถักลงที่โซ่ถัดไป ควักขึ้นมาได้จำนวนหกห่วง เมื่อได้ครบทั้งหกห่วงแบบนี้แล้วนะคะ ก็ถักแบบนี้นะคะ ก็คือการดึงผ่านทั้งหกห่วงเลยนะคะ และถักล็อกค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ครั้งที่หนึ่ง สอง ควักครั้งที่สาม ควักครั้งที่สี่ ควักครั้งที่ห้านะคะ ถักครั้งที่ห้าจะได้ทั้งหมดหกห่วง และปลดเหลือหนึ่งห่วงค่ะ ถักล็อกหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง ลงหลักเดิมค่ะ สาม หลักถัดไปสี่ หลักถัดไปห้า ควักห้าครั้งได้หกห่วงปลดเหลือหนึ่งค่ะ ถักล็อกหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครั้งหกห่วงปลดเหลือหนึ่งค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักห้าครั้ง ควักห้าครั้งได้หกห่วงปลดเหลือหนึ่ง ถักล็อก ถักลงตรงกลาง ควักขึ้นมาได้สอง ถักหลักแรก ควักขึ้นมาได้สาม ถักหลักเดิม ควักขึ้นมาได้สี่ ถักหลักถัดไปได้ห้า และถักโซ่ถัดไปได้หก ควักได้นะคะ ผ่านแบบนี้รวบเหลือหนึ่งค่ะ ถักเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด หลักค่ะ ในส่วนของลายนี้นะคะ จะถักทั้งหมด สิบเอ็ด หลักนะคะ ถักล็อก ถักลงกลางล็อกครั้งที่หนึ่ง เกี่ยวไหมเส้นแรกครั้งที่สอง ถักลงหลักเดิมครั้งที่สาม ถักโซ่ถัดไปครั้งที่สี่ และถักโซ่ถัดไปครั้งที่ห้า ได้จำนวนหกห่วง ปลดเหลือหนึ่งห่วงค่ะ เมื่อปลดเหลือหนึ่งห่วงแล้วนะคะ ตอนนี้เราถักมาได้ทั้งหมด สิบเอ็ด หลักค่ะ เมื่อได้ครบทั้ง สิบเอ็ด หลักแล้วนะคะ ถักล็อกหนึ่งครั้ง จากนั้นนะคะเราจะเริ่มถัก T หรือเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอ หรือ half double crochet จำนวนทั้งหมด เจ็ด หลักนะคะ ซึ่งแพทเทิร์นนี้ก็จะเหมือนตอนแรกนะคะ ที่เราเริ่มต้นถักแถวที่หนึ่งค่ะ วิธีถักก็คือพันเข็มหนึ่งครั้ง ถักหลักถัดไปควักขึ้นมาได้สามปลดเหลือหนึ่ง พันเข็มหนึ่งครั้งถักควักขึ้นมาได้สามปลดเหลือหนึ่ง ถักแบบนี้นะคะ ก็คือลาย T หรือเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอ จำนวนทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแถวที่หนึ่งค่ะ ต่อไปแถวที่สองนะคะ เริ่มต้นโดยการถักโซ่หนึ่ง พลิกกลับชิ้นงานค่ะ และถักในลายเดิมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอ หรือ half double crochet หรือลาย T นะคะ ถักเหมือนเดิมนะคะ เจ็ดหลักค่ะ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักควักขึ้นมาได้สามปลดเหลือหนึ่ง พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักควักขึ้นมาได้สามปลดเหลือหนึ่ง ถัก T หรือเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอ หรือ half double crochet ทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ หลักที่หกต่อไปหลักที่เจ็ดนะคะ หลักที่เจ็ดนะคะ เราจะถักลงช่องนี้ค่ะ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักควักขึ้นมาได้สามปลดเหลือหนึ่งค่ะ ก็จะได้ครบทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ ต่อไปเราจะถักในช่วงลายที่เป็นดอกนะคะ เราจะถักลงช่องนี้นะคะ วิธีการสังเกตนะคะ ในแถวที่หนึ่งนะคะ จะมีช่องตรงกลางนี้นะคะ เราจะถักลงช่องตรงกลางนี้นะคะ ซึ่งลายถักแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆหาที่ถักหรือที่ลงหลักไม่เจอเราพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ พลิกมาด้านหน้านะคะ ก็คือด้านนี้จะเป็นด้านถูกนะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นตรงกลางระหว่างดอกแต่ละดอกนะคะ จะมีช่องให้เราถักนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับไปถักที่ด้านเดิมนะคะสำหรับแถวที่สองนะคะ โดยการถักทีสองครั้งในหลักเดียวค่ะ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถัก ควักขึ้นมาได้สามห่วง ปลดเหลือหนึ่งห่วง ทำเหมือนเดิมค่ะ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักลงในหลักเดิม ควักขึ้นมาได้สาม ปลดเหลือหนึ่งค่ะ ในลายนี้นะคะ ก็คือการถักทีหรือเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอสองครั้งในหลักเดียวกัน พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักควักขึ้นมาได้สาม ปลดเหลือหนึ่ง พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักในหลักเดิม ควักขึ้นมาได้สาม ปลดเหลือหนึ่งค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด หลักค่ะ หรือจนครบทุกหลักนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถปรับขนาดลดหรือเพิ่มได้ตามขนาดที่ต้องการเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่า V นะคะ ก็คือการถักเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอสองครั้งในหลักเดียวกันค่ะ ก็คือเป็นการขยายชิ้นงานนะคะ ซึ่งในส่วนนี้พอเราพลิกกลับมาด้านถูกแล้วนะคะ ก็คือด้านที่เราจะไว้โชว์ เราจะเห็นเป็นดอกเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ จากแถวที่หนึ่งนะคะ เราถักแถวที่สองเพิ่มเข้าไปก็จะกลายเป็นดอกไม้ดอกเล็กๆค่ะ น่ารักนะคะ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักควักขึ้นมาได้สาม ปลดเหลือหนึ่ง พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักลงหลักเดิม ควักขึ้นมาได้สาม ปลดเหลือหนึ่งนะคะ ถักในหลักถัดไปนะคะ ก็คือการถัก T หรือเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอ หรือ half double crochet จำนวนทั้งหมดสองหลักในรูเดียวเลยนะคะ ถักทั้งหมดจนครบสิบเอ็ดหลักค่ะ หากมีส่วนไหนหรือในช่วงไหนที่น้าอิงพูดเร็วเกินไป หรืออธิบายไม่เข้าใจเพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์ถามไว้ที่ใต้คลิปได้นะคะน้าอิงก็จะพยายามหาคำตอบมาตอบค่ะ และหากน้าอิงพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดถักนะคะ เพื่อนๆสามารถถักไปด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูวิดีโอพร้อมทั้งอ่านแพทเทิร์นตรงหน้าจอไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถักมาจะครบทั้งสิบเอ็ดหลักแล้วนะคะ เมื่อถักมาครบสิบเอ็ดหลักแล้วแบบนี้ค่ะ เราพลิกชิ้นงานกลับมานะคะ เราได้ทั้งหมดสิบเอ็ดหลักแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักทีหรือเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอจำนวนเจ็ดหลักค่ะ ลงหลักถัดไปเลยนะคะ ก็คือการเริ่มถักเหมือนกันกับตอนที่เราเริ่มนะคะ ลายที่เราจะลงจบนะคะ ก็จะเป็นเหมือนลายที่เราเริ่มต้นนะคะ ก็คือการถักทีหรือเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอหรือ half double crochet ค่ะ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าพอครึ่งคอนะคะ เมื่อถักครบทั้งสองแถวแล้วนะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราถักครบทั้งสองแถวแล้วนะคะ แถวที่สาม น้าอิงก็จะถักโดยการใช้ลายถักคือลาย X นะคะ เริ่มต้นแถวที่สาม โดยการถักโซ่หนึ่งและพลิกกลับชิ้นงานค่ะ จากนั้นถัก X นะคะ ทุกหลักนะคะ รอบชิ้นงานเลยนะคะ ถัก X หรือคอทอหรือควักธรรมดาหรือ single crochet รอบชิ้นงานทุกหลักเลยค่ะ ในแถวที่สามนะคะ จะเป็นลักษณะของการถักรอบชิ้นงานนะคะ โดยใช้ลายถักเพียงลายเดียวเท่านั้นก็คือลาย X หรือลายคอทอ หรือควักธรรมดา หรือบางท่านอาจจะเรียกว่า single crochet นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะก็คือตัว X นะคะ วิธีการถัก X นะคะก็คือถักควักขึ้นมาได้สองปลดเหลือหนึ่ง ถักควักขึ้นมาได้สองปลดเหลือหนึ่งค่ะ ก็คือการถัก X หรือการถักคอทอ หรือควักธรรมดา หรือจะเรียกอีกอย่างว่า single crochet ก็ได้ค่ะ ก็คือเป็นลายเดียวกันนะคะ เมื่อถัก X หรือคอทอ หรือควักธรรมดาหรือ single crochet ครบทุกหลักแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็คือถัก C นะคะ ปิดชิ้นงานค่ะ ถักควักขึ้นมาแบบนี้และถักลอดผ่านแบบนี้เลยนะคะ ก็คือการถัก C หรือการถักรอหอหรือเลื่อนห่วงค่ะ ต่อไปค่ะ นำกระดุมมาเย็บติดทั้งสองด้านของชิ้นงานค่ะ โดยใช้เข็มด้ายเย็บติดให้แน่นหนานะคะ มีความคงทนนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้นะคะจะต้องมีสายของหน้ากากอนามัยนะคะ มาคล้องในส่วนของกระดุมนะคะ ซึ่งก็จะอาจทำให้รั้งหรือตึงจนหลุดได้นะคะ หากเราเย็บไม่แน่นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ระหว่างตัวกระดุมและชิ้นงานนะคะ นายอิงจะทำนำด้ายนะคะ มาพันแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เกิดช่องว่างนะคะ เป็นฐานระหว่าง ตัวกระดุมและตัวชิ้นงานนะคะ ให้เป็นฐานแบบนี้เมื่อเรานำสายคล้องหน้ากากอนามัยมาคล้องก็จะทำให้ไม่แน่นจนเกินไปค่ะ และเก็บด้ายให้เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสายคล้องหน้ากากอนามัยในแบบที่สี่นะคะ เป็นลายดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ใส่คู่กันกับหน้ากากอนามัยในแบบที่สิบห้าเข้ากันดีนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกท่านนะคะ นายอิงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนายอิงชาแนล แล้วก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นายอิงในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ